สวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้ มาผัดกะเพราไก่ครับ อืม อืมหอม เพราไก่ไข่ดาวครับวันนี้ครับ
หอม
โอ้เสียงเครื่องซักผ้าจักหน่อยเด้อพี่น้อง ไปสู้นี่ใส่หลายเสียบหลาย
นั้นใส่ข้างหน่อยนี่
พอพอ เดี๋ยวหวาน
นี่
พอ คนโคเล่ไป อืม อืมหอม เอารอให้มันสุกป่าเนี่ย ไก่สุกจะเข้ากัน เอาสุกแล้วครับพี่น้องครับ อืม หลาดไผ่หลาดมันเลยเนาะ
ทำไมจะได้กินกันเลย
อ่า อ๋อ เสร็จเรียบร้อยครับผัดกะเพราครับ ไปเจียวไข่ผัดดีๆครับ ไข่ดาวมากกันเรียบร้อยครับ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อืม ไปบาดเนี่ย ไปเสียบๆน้ำกัน ผัดกะเพราไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ